เสื้อสมอยยี่ใด
บ้านนี้เพิ่นได้หลาย
เขาเอาได้ มันปัดชื่อเซิง
โอ้ย จุกมาก็บ่ถึงกูเด้ ไปได้
เออซ้ำนั้น สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องฝ่ายเบิดทุกผู้ทุกคน วันนี้มาพบพ้อกับดาวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกับดาวนี่ดาวสิพาลงทงลงทาได้มื้อนี้ แต่ว่าสิบ่ได้ไปหาอยู่หากินมาหาเลาะบังงู เพราะว่าเขาเจ้าว่างูนะงูในเขาเจ้าในบ้านนี่หั้นนะเป็นป้าเป้ยเป็นอีสังนี่แหละดาวก็เลยว่าสิมาเลาะเบิ่ง เพราะว่าปกติแล้วชาวบ้านของแถวนี้เนาะคือเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีอีทางแล้วแล้วแหละ เฮาสิปล่อยงูลงทงเลยแต่ก็มีแต่เที่ยวจอบเที่ยวแนมเบิ่งเอา เวลาเป็นหั้นเป็นนี่ก็ไปจอบไปไอ้นั้นเบิ่ง กับปิ้นกับปัวหรือประมาณนี้หั้นนะ และเขาเจ้าว่างูไผก็เป็นปะเปื่อยลงเล็บ เจ็บตีนบ่อีสังประมาณนี้หั้นนะ วันนี้ดาวก็เลยว่าสิมาเลาะทงเลาะทาหาเลาะลงงูลงเบิ่งบัดนี้ ไปกันเลยพี่น้อง ตามทงตามทาเลยเลาะกันเลย ย่างเลาะทงเลาะทาพี่น้องเอ้ย หาเลาะบังงู เขาว่างูเป็นปะเปื่อยเป็นเพลือ ก็เลยย่างมาหาเลาะลงเบิ่ง จักว่างูดาวสิเป็นคือกันก็บ่รู้จักดอก เอ้า พอลุ่มเลยเราเฮ็ดเพิ่น เฮ็ดเพิ่งมปลาบ่ ได้บ่ เออ
มีได้นะ
<laughs> ยอมมาเลยแนวกินยามนี้อุกก็ค่อยกะ
ไปที่เดียวไปหางู
เออเขาว่าโง่เป็นป้าเป้ยเป็นเพิ่นไปหาเลาะเบิ่ง
ปิ่นเลย
หาเลาะเบิ่งผู้อื่นฝากเขาบ่จักโง่ <laughs> เออมีอยู่แล้วมันแห้งเลยเนาะ
น่ะน้อยใช่ได้นะ
เออ
โอ้ย จุกมาก็บ่ถึงกูเด้ ไปได้
เออซ้ำนั้น เลาะเลาะเลาะไปต่อไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ยังบ่เห็นโง่ตัวเองเลยได้ เห็นแต่โง่เขาเจ้า สงสัยสิลงหลุมเพิ่นเบิดเลย เพราะว่าตอนค่ำๆแลงๆน่ะ มันสิลงไปนอนโฮมกันอยู่พู้น อยู่หลุมอยู่ใต้บ้านพู้นเลย เดี๋ยวนี้โง่กำลังทยอยกันลง เริ่มมืดแล้ว กำลังลงไปพู้น สงสัยโง่ดาวสิอยู่พู้นแหละ อันนี้ก็สินำหลังโง่ลงไปคือกัน นี่และแล้วตอนนี้ก็มาเห็นแล้ว พบพ้อแล้วโง่ โง่ดาวเห็นแล้วพี่น้อง นี่ มาแล้ว มาแล้ว มา มา มากินเกลือมา กินเกลือ กินเกลือ เป็นได้อยู่ดีมีแฮงวันนี้ บ่ได้เป็นปะเปื่อยคือเขาเจ้าว่าแล้วนี่ เออ ก็ปกติดีอยู่ แสดงว่าบ่ได้เป็น นี่ ว้าย อยากกินเกลือในมือบัดนี้ บ่ได้เป็นหยังน้อ สิเจ้าน้อ เดี๋ยวมึงเบิ่งสิเอาเกลือให้กิน นี่ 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 เอา เอา พากันกิน เอา นี่เห็นแล้วสามโตพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าธรรมดาอยู่ ปกติ บ่ได้เป็นปะเปื่อยปะหยังคือเขาเจ้าว่า แสดงว่าโง่ดาวบ่ได้เป็น เฉพาะสามโตนี้ได้ ที่เหลือยังบ่ฮู้ อันนี้ก็ต้องไปลุ้นโตต่อไป ไปกันต่อเลยพี่น้อง มาทางนี้ก็เห็นเขางมปลาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ไปทางใดมีแต่ผู้หาปลา งมปลาบ่ผู้บ่าวน้อย โง่ก็ยังเห็นบ่ครบก็เลาะไปอยู่นี่แหละ ย่างไปเรื่อยๆ ยังอีกสองโตยังบ่เห็น ฮะ มาฮอดหนองนี่เห็นเขาเจ้าตึกปลาอีกแล้ว เออ เขาตึกปลาหลายอีหลีเนาะ ไปจอบเบิ่ง ถืกอยู่บ่ว่าเห็นเขาย่อสะดุ้ง
เพื่อสมอยอยู่ใด
เออ บ้านนี้เพิ่นได้หลาย
มันปัดซื่อ
ตัดภาพมาตอนนี้ก็ย่างต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี้ซึ่งเบิ่งเขาย่อสะดุ้ง <laughs> เห็นเพิ่นย่อปลาแล้วก็ซึ่งเบิ่งหน่อยหนึ่ง บัดนี้ไปหาโง่ต่ออีก คือยังบ่เห็นอยู่ ยังอีโตหนึ่งยังบ่เห็น ยังอีเถิกหนึ่ง เพิ่นไปติดเซิงบ่หรือแนวใด ไปทางใด หาไสก็บ่เห็น เมื่อย่างเลาะหาแล้วนี่ เลาะจนสิโททงโทแลก็ยังบ่เห็นอยู่ นี่เห็นแล้วพี่น้อง บัดนี้โงสาวดาวมาแล้ว นี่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 เพิ่นมาแล้ว โอ้ย คอยละหาเจ้าอยู่ นายนายนาย เอานี่นี่กินบ่เกลือนี่นี่นี่ กินเกลือกินเกลือไว้ กินเกลือกินเกลือ นี่ กินกินกิน นี่บ่ได้เจ็บปากได้ ปกติธรรมดาอยู่ได้ เห็นแล้ว คอยละหาเจ้าตั้งนาน หาแต่เหิงหาใส่ก็บ่เห็น มาอยู่ในนี่ เอานี่นี่นี่ กินเกลือนี่ เอา เอา กินเกลือกินเกลือ นี่เห็นแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ย นี่ ดีใจจังเห็นแล้ว เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังเลย บ่ได้เจ็บปากเจ็บคอเจ็บตีนนะ เจ้ามุมน้อย มุมน้อยมุมน้อย หาโทษทีก็บ่เห็น แล้วเขามาอยู่ในนี้ มุมน้อยมุมน้อย หันหน้ามา หันมาหันมา นี่ และแล้วเราก็เห็นงูครบเบิดทุกตัวเลยพี่น้องเลย สุดท้ายก็ครบหมดแล้ว มาตั้งแต่พู้นแหละตะเวนยังสูงจนค่ำ หากะสิเห็นครบหมดแล้วสรุปก็คือ ปกติอยู่งูกะอยู่ดีมีสุขบ่ได้เป็นหยัง เอ๊ะ เจ้าเจ็ด <laughs> เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย มือได้บัดนี้ เนี่ย เจ้ามุมน้อยก็เห็นแล้ว กะซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไม่มีหยังหลาย พบพ้อกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย